สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะ ก็ในหมู่บ้านเชียงตุงนะคะ ก็จะมีงานออกเดินนะคะ ก็เป็นเพื่อนน้องหอมหนุ่มเองนะคะ ที่แบบว่าคลอดลูกแล้วนะคะ ได้ครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ก็จะออกเดินให้ลูกสาวแบบนี้นะคะ เป็นลูกสาวนะคะ ถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยเขาจะออกเดินให้แบบว่า ก็ถ้าว่าได้ 1 เดือนวันนี้นะคะ ก็ยังไม่ออกวันนี้นะ จะยืดไปอีกวันหนึ่งแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นลูกชายนะคะ ก็จะหอนเข้ามา จะยืด เขาว่าจะยืดเข้ามาอีก 2 วันหรือว่าวันหนึ่งก็ได้นะคะ ประเพณีเชียงตุงก็จะมีแบบนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะพาพี่ๆ FC นะคะ ไปชมบรรยากาศในงานออกเดินที่เชียงตุงนะคะ ว่าที่ประเทศไทยกับที่เชียงตุงเนี่ยจะมีงานออกเดินเหมือนกันไหมนะคะ ก็ที่เชียงตุงเนี่ยก็จะจัดงานนะคะ จัดงานแบบว่าเล้งข้าวเส้นข้าวซอย เล้งอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค น้องหนุ่มก็จะพาพี่ๆ FC นะคะ ไปชมนะคะ บรรยากาศในงานนะคะ โอเค ไปกับน้องหอมหนุ่มเลยนะคะ
ก็จะพาพี่ๆ FC นะคะ ไปชมบรรยากาศ ไปชมประเพณีออกเดินนะคะ ออกเดินที่เชียงตุงนะคะ ก็บ้านใกล้ๆ กันนะ บ้านพี่สาวน้องคำเสานะคะ บ้านน้องคำเสาเลยนะคะ นี่ก็ใกล้ๆ กันนะคะ จ๊ะเอ๋ ยังไม่มีคนเลย ฝนตก ฝนตก ว้าว ฝนตก เนอกันนะ ถ่ายอีน้อยเนอ โอ้ย ซอยโหโห โอ้ กินเลย นั่งจังคิว นี่นะคะ เศร้านะคะ ซอยโหโหนี่เศร้าเนาะ เนาะ มีแก้วเนาะ <laughs> ลูกเวงมา ป้านน กินข้าวกับสัง วันนี้ก็เตรียมของนะคะ กับเนื้ออะไร
เนื้อหมูละครับ
เนื้อหมูละครับ ไม่ได้เจอป้านวลนานนะคะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
พี่สาวแม่คำนะคะ ป้านวล
น้ำพริกก็ตำ
โอ้ ซ้อมไปไหน อ๋อ กำ เป็นแต่ซ้อม อันนี้เป็นอะไร อ๋อ เป็นเนื้อ อันนี้แหลมกระดูก สด วันนี้เตรียมของเนาะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันออกเรือนแล้ว เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงเขายึดไป ไปดูเพื่อนก่อน คำเสาไปไหนอะ สอง <laughs> จ๊ะเอ๋ หน้าเหมือนใคร <laughs> เป็นแม่หรือว่าเหมือน วันนี้เป็นวันออกเรือนแล้วนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะยึดไปวันหนึ่งนะคะ ที่เชียงตุงจะมีประเพณีแบบนี้นะคะ สอง <laughs> ทอดเนอร์ อันนี้คือจะทำข้าวส้มนะคะ มีไว้ที่ดูป่ะ นี่ทาน้ำมันแล้วนะคะ ลูบก่อนนะคะ ลูบก่อน ไม่ทัน ถ่ายเตี้ยๆ ถ่ายเข้ากันแล้ว ถ่ายค่อนฟอง ค่อนก็หังดีอะ ถ่ายของนะ อันนี้จะทำข้าวเนอส้มนะคะ ข้าวกันจีนเนาะ ปีโวกำไทยว่าข้าวกันจีนนะ ข้าวกันจีนนะคะ ทำตอนร้อนๆ นี่เลย นี่ก็หุงข้าวนะคะ ทำไมอ้อ นี่นะคะ ก็นวดข้าวเนอส้ม <laughs> จิ้นส้ม <laughs> ข้าวกันจีนเนาะ เนาะ ปะเนาะ ข้าวกันจีนนะคะ ป้านวลแกะหอมนะคะ ขอหอมหน่อย <laughs> นี่นวดให้มันละเอียดละเอียดเลยนะคะ พี่นางคนสวยเราเป็นคนนวดนะคะ นี่ป้าเขา อันนี้ตองที่จะห่อข้าวส้มนะคะ อันนี้ทำสืบชะตาเนาะ สืบชะตาตังบุญนะคะ ยายเป็นคนทำ คนเฒ่าคนแก่เขาก็จะทำแบบนี้นะคะ น้องหนูก็จะถ่ายบรรยากาศในงานให้ดูนิดนึงนะคะ <laughs> ให้ไปเท่าอีกหน่อย อันเดียวเลย
ให้อีดอก
โอ้ อันเดียว
ป้าคำนี่นะ
แม่คำ
แม่คำเสาแล้วค่ะ
แม่น้องคำเสาแล้วค่ะ มีแรงมากเลยนี่นะคะ
อารมณ์กำกันเขาดีๆ กันเอง
เขาต้องนวดสองคนนะคะ นวดคนเดียวไม่ไหวนะคะ เพราะว่าต้องให้มันละเอียดละเอียด
โอ้ แม่คำเสาคนนี้สวยมาก
เนาะ สวย
ที่เตะโปเอานี่ เราไม่โอ พออยู่เหนือเขาแต่มันยังหันน่ะ
ทาน้ำมัน จะห่อข้าวเนอส้ม นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็เริ่มห่อกันแล้วนะคะ แม่คำก็เป็นคนปั้นนะคะ พี่ๆ ป้าๆ เขาก็เป็นคนห่อ นี่ห่อข้าวเนอส้มเชียงตุง เขามีประเพณีนะคะ ออกเรือนเขาต้องทำข้าวเนอส้ม
เอาอันนั้นใส่ อัน แล้วทำมาขุดมอดทางนั่น
อ๋อ อันก็ได้เนาะ อ๋อ นี่นะคะ ออกเดือนเขาก็จะโกนหัวให้นะคะ โกนแบบประเพณีนะคะ โกนออกแค่นิดเดียวก็ได้และวะ <laughs> นี่คืออาบน้ำยานะคะ อาบน้ำยาให้ตอนออกเรือนนะคะ ออกเรือนที่เชียงตุงก็จะมีประเพณีอาบน้ำยาโกนผมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังกางเต็นท์นะคะ ก็จะจัดงานออกเรือนพรุ่งนี้ นี่นะคะ ก็กางเสร็จแล้ว กางเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็กินเนื้อแล้ว นี่นะคะ สีข้าวพองจะทำข้าวพื้นขาวนะคะ นี่จากสีข้าวพองก็ประมาณนี้นะคะ ที่เชียงตุงใช้แบบนี้อยู่ ไม่ใช้แบบไทยนะคะ ใช้แบบโนเอา <laughs> ปั่นจักรนะคะ ตอนนี้ก็จะแกะไข่นะคะ จะทำไข่อโปโล อุ้ย ทำไมไข่มันเป็นสีแบบนี้เนาะ นี่ไข่มันเป็นสีแบบนี้ นะคะ ก็ช่วยกันแกะไข่นะคะ น้องก็ขอตัวไปแกะไข่ก่อนนะคะ บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่เตรียมของนะคะ
ยังไม่ดีอะเนาะ
นี่ทำน้ำโคกข้าวซอยนะคะ ขอบคุณค่ะ มัว นี่นะคะ ข้าวเส้นน้ำโค้นะคะ จะมีข้าวเส้นน้ำโค้ ข้าวซอยน้ำโค้ แล้วก็แคบหมู หน่อ แล้วก็เนื้ออ่องนะคะ แล้วก็ข้าวแลงพืน นี่นะคะ คนในงานนะคะ วันนี้เป็นวันมัดมือจริงนะคะ
ค่ะ งานออกเดือนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็จะจัดงานใหญ่นิดนึงนะคะ ก็บอกแขกมานะคะ บอกแขกมาในงานก็ประมาณ 100 กว่าคนนะคะ เหมือนงานแต่งงานเลยนะคะ แต่ว่าเขาทยอยกันมานะคะ แต่ว่าไม่ใช่มาเหมือนงานแต่งแบบว่ามาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ไม่ใช่แบบนี้นะคะ แค่ทยอยกันมาแบบนี้นะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ 100 กว่าคนแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ทำไมที่เชียงตุงต้องเล้งข้าวเน้อส้ม ต้องเล้งเนื้ออ่อง แล้วก็ต้องเล้งข้าวเน้อ อะไรนะ ข้าวเส้น ข้าวซอยนะคะ แล้วก็หน่อนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ ก็จะมีประเพณีแบบนี้นะคะ ถ้าเล้งข้าวเส้น ข้าวซอยเนาะ ข้าวเส้นน้ำงิ้ว ข้าวซอยน้ำงิ้วนะคะ เส้นมันเนี่ยจะยาวยาวๆ แบบนี้เนาะ ก็อยากให้เหล็กนะคะ เหล็กคนที่เราออกเรือนให้นะคะ จะให้แบบว่าใจเนี่ยยาวๆ แบบว่าให้ใจเย็นใจยาวนะคะ แบบว่าไม่โมโหง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เชียงตุงเขาจะมีประเพณีแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบว่าถ้าออกเรือนทุกๆ ว่านนะคะ ก็จะเล้งข้าวเส้นข้าวซอยนะคะ <laughs> แล้วก็เส้นน้ำโค้ ข้าวเส้น ข้าวซอยน้ำโค้แบบนี้นะคะ ก็จะมีทุกบ้านเลย ข้าวเน้อส้มก็จะเป็นประเพณีนะคะ ก็ถ้าออกเรือนเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนของกินย่อยของกินเล่นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ข้าวพืนขาวเนี่ยคือแบบว่าถ้าเรากินเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วเราก็กินข้าวพืนขาวต่ออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคนที่สองนะคะ ถ้าเราอยากเดินนะ อยากขอเดินอีกก็ได้นะคะ แต่ว่าคนที่สองเนี่ยเขาไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะคะ ถ้าคนที่สองเป็นผู้ชายน่าจะทำมากแบบนี้อยู่นะคะ ถ้าแบบว่าคนที่สองก็เป็นผู้หญิงแบบนี้ ก็เขาก็ไม่ทำจัดการใหญ่แบบนี้นะคะ ก็แค่แบบว่าเบาๆ เองนะคะ พ่อแม่พี่น้องมัดมือก็เสร็จแล้วนะคะ เขาก็มีแบบนี้นะคะ คนแรกนะคะที่เขาแบบจัดงานให้แบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าคนแรกเป็นผู้ชายนะคะ คนที่สองก็เป็นผู้หญิงก็ออกเรือนให้แบบยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าบางคนก็อยากได้ลูกชายลูกผู้หญิงแบบนี้สองคนก็พอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เชียงตุงก็จะมีประมาณนี้นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยจะเหมือนที่เชียงตุงไหมเนาะ เรียกง่ายๆ ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นี่แหละ ฉลองกันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมีสืบชะตาตอนเช้าๆ นะคะ ก็คนที่นะคะ ตอนเราอยู่เรือนเนาะ คนที่ไล่มาจับตัวเรา แล้วก็ซักเสื้อผ้าให้เรานะคะ เราก็จะซัก เราก็จะเอาน้ำส้มป่อยนี้นะคะ แล้วก็ไปส่วยมือ คล้ายๆ ว่าเรียกว่าลำโหผู้ใหญ่นะคะ แม่เราเนี่ยจับตัวเรา แล้วก็ซักผ้าให้เราแบบนี้เนาะ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่เรือนเนี่ย เราซักผ้าอะไรไม่ได้ จับน้ำไม่ได้นะคะ ก็เพราะแม่นะคะ แม่ก็ทำให้แบบนี้นะคะ แล้วก็แพนนะคะ ช่วยกันทำนะคะ ถ้าแม่ไม่ว่างก็แพนทำแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกันเนาะ เพราะว่าที่เชียงตุงเขาจะมีแบบนี้นะคะ <laughs> แม่ก็จะดูแลเป็นอย่างดี แพนก็จะดูแลเป็นอย่างดีเนาะ เพราะว่าเราก็คลอดลูกเนี่ยมันก็หนักเหมือนกันเนาะ <laughs> แล้วก็ถ้าผ่าคลอดเนี่ยยิ่งหนักนะคะ เขาว่านะคะ ผ่าคลอดนี่ยิ่งหนักนะคะ แต่ที่เชียงตุงเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ถ้าเขาตรวจดูว่าถ้าคลอดไม่ได้ก็เขาให้ผ่าแบบนี้นะคะ ประเพณีที่เชียงตุงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ทุกๆ บ้านเลยนะคะ ถ้าใครอยากทำก็ทำ ถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะคะ ฉลองเล็กๆ ในครอบครัวก็พอ ไม่งั้นก็พ่อแม่แล้วก็มัดมือก็พอ แบบนี้ก็พอนะคะ แค่นี้เองนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหนุ่มก็มาถ่ายบรรยากาศงานออกเดือนนะคะ ให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันนะคะ ว่าที่เชียงตุงจะเหมือนที่ไทยไหมนะคะ ประเพณีที่ไหนที่ไหนจะเหมือนกันไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไล่ไปช่วยเพื่อนนะคะ เตรียมของออกเดิน แล้วก็ช่วยงานในออกเดินนะคะ ช่วยนิดๆ หน่อยๆ นะคะ ก็เป็นพี่สาวน้องคำเสาเองนะคะ ก็เป็นลูกแม่คำคนที่ 2 นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ ไว้ชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ